เอาละครับผม ตอนนี้กำลังถูกไดมอนด์ไล่ล่านะครับผม ผมอยู่ใน quest ของ Area 1 นะครับผม เป็น quest บอสของ Area 1 เนาะ เป็น บอสที่ชื่อว่าไดมอนด์นะครับ ไดอามันนะครับ โอเคครับผม <laughs> เรากำลัง dash หนีอย่างสุดชีวิตนะครับ ต้องใช้ skill ระยะไกลสู้กับเขาอย่างเดียว ดูดิ ดู skill เดียว เกือบตาย โอ้โห ชีวิตหนอชีวิต แม่ฆ่าตัวตายชัดๆ มาเล่นกับพวกนี้ damage เขาเอาเรื่องครับ แต่ความจริงอ่ะเขาไม่ได้ว่าตีแรงครับ เราเนี่ยแหละเลือดน้อยนะครับผม เรา damage แรงจริงนะครับ แต่เราไปยืนตีเขาไม่ได้นะครับ สองทีน่าจะ ม่องนะครับผม ไม่น่าอยู่ได้นะ เราก็มาถึงจุดๆนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้ skill ฆ่าเขาจนได้ครับผม สุดยอด ครับผม สวัสดีครับผม กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับจ้อง Jay ja Play จ้องจ้องจ้องซะแล้ว โอเคครับผม มาถึงปุ๊บเราก็จะ เล่านะครับว่า ช่วงตอน 700 ถึง 800 เนี่ยครับ ใช้เวลานานพอไหม ซึ่งคลิปนี้ผมคิด เฉลี่ยรวมกันอยู่ที่ประมาณ 1 ชั่วโมงครับ กับการฟาร์มแค่100เวลนะ ทั้งที่ตอนเราอยู่โลกหนึ่งนี่ โอ้โห พอมีคูณ2 เราทำ2คลิปเรา 700 เลย ใช้เวลาแค่ 2-3 ชั่วโมงเองเนาะ ซึ่งพอไม่มีคูณ2ก็ใช้ชีวิตลำบาก <laughs> โอเคครับผมก็ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นแบบว่ามีคุณภาพขึ้นมานะครับผมเล่นแบบว่าฟาร์มเทพๆเนาะ ก็อยากให้สนับสนุนในการติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์กันมานะ เพื่อที่จะ สร้างรายได้ได้ไวๆเนาะครับ ถ้าเรามี รายได้เพิ่มขึ้นนะครับผมเราก็จะ มีอีเวนต์หรือ quest คอนเทนต์ดีๆ มาให้ทุกคนชมได้นะครับผม โอเคครับ มาถึงเราก็ต้องสู้กับเจ้าไรเดอร์นะครับ เป็น quest แรกของ เจ้าไรเดอร์นะครับ เราก็ต้องใช้บิเซนโตกับผลควันนะครับ ที่เป็น combo ที่พอที่จะ รับมือได้นะครับ เพราะว่าต้องใช้ผลโลเกียเพื่อเข้าต่อสู้ครับ ช่วงหลังๆเราจะได้ฟาร์มแบบสะดวกสะดวก ด้วยความที่ต้นเกมนั้น เราใช้ดาบระยะประชิด พอใช้บิเซนโตปุ๊บเรา ถอยออกมาได้ช่องหนึ่งครับ ระดับการต่อสู้เราจะไม่ต้องเข้าไปประชิดมากมาย skill เราก็จะ ดีขึ้นครับ พอตีๆไปเรื่อยๆเขาก็จะมี skill ทุบให้ จะทำให้ศัตรูไม่สามารถเข้ามาตีเราได้ครับ ยิ่งตัวที่ใช้หมัดนะ เดินยากมากเลย แต่ว่าส่วนใหญ่เราก็จะตายเพราะเราเดินวนผิดนี่แหละ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ทำเวลานิดนึงในการ เดินหลบเขาให้ทันนะครับผม เนี่ยเราก็ต้องเดินรับ quest วนไป ผลควันก็ช่วยในการเคลื่อนที่นะครับ ผมก็เน้นให้มี skill เพื่อพาเคลื่อนที่ไปยาวๆทำให้เราฟาร์มได้ไวขึ้นนิดนึงก็ยังดี เพราะว่าข้อเสียคือเราตีรวมกันทีเดียวไม่ได้ครับ พวกไรเดอร์เนี่ย ถ้าเราอยู่ห่างเขาประมาณ 4-5 ช่องนะ เขาจะใช้ skill พุ่งทำให้ พวกเขาเนี่ยไม่อยู่รวมกันเป็นแถวเลย ไม่มีใครอยู่รวมกับใครเลย มันเลยใช้ skill ได้ลำบาก เราต้องใช้ตีทีละตัวครับ ถึงจะคุ้มครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เราก็เดี๋ยวจะ ขอ time skip ของช่วง Area 1 ของ Quest Rider นะ เดี๋ยวจะไปโผล่อีกทีหนึ่งเป็น Quest ของMercenary นะครับผม ครับผมตอนนี้ 724 แล้วนะครับผม มาไกลมาก แป๊บเดียวนะครับ ในคลิปนะแป๊บเดียวนะครับ <laughs> ถึงเวลาจริงๆ นานมากครับผม เมื่อกี้เท่าที่เห็นแวบๆนะครับ เราอัพค่าพลังของดาบไป 1,800 แล้วนะ 1,800 กว่าๆโอเคครับ มาถึง quest Mercenary ครับ วิธีที่ผมฟาร์มก็คืออาศัยว่า ตีเขาแค่โซนเดียว นี่เช็คของนิดนึงว่าผมจะอัพดาบบิเซนโตได้ไหม ซึ่งยังอัพไม่ได้ครับ เพราะว่าเหมือนจะขาดแบ็กมาเนาะ เราก็ต้องฆ่าพวกนี้เนี่ยวนไปทีละตัวละตัว ซึ่งมันอยู่ใกล้ครับทำให้เรา รอแป๊บหนึ่งเขาก็เกิดใหม่แล้ว เราก็ตีโดยใช้ skill ไปเรื่อยๆ แค่ 8 ตัวครับ มันก็วนไปเรื่อยๆเนาะ 3 ตีซะเขาต้องเกิดใหม่ 2 รอบ รอบที่ 3 เราก็ครบแล้ว quest เราก็เดินกลับไป ใกล้ๆ เราก็ dash ก็ได้ใช้ผลควันก็ได้ ทำให้เราเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนะครับ เราก็ต้องโจมตีเขาบ่อยๆ ซึ่งเท่าที่ผมคำนวณนะครับผม ถ้าเราไม่มานะย้ายเซิร์ฟเพื่อไปตี diamond นะ ตอนต้นคลิปนะ เราก็ต้องตีเจ้า Mercenary เนี่ย ยันเลเวล 800 ถูกไหมวะ 720 725 คือ Mercenary Diamond คือ 750 ใช่ครับ 775 โดยประมาณเนาะ ซึ่งทำให้เราใช้เวลากับเจ้าพวกนี้นานมาก ก็รู้สึกว่า <laughs> แต่ละคลิปเนี่ย ที่มันไม่กินเวลาเพราะว่าที่ผ่านมาเราใช้คูณ2เราเลยเหมือนแบบเปลี่ยน map ไวเนาะ time skip มันก็ทำให้เราได้เคลื่อนที่เร็วขึ้น แต่ด้วยความที่เนี่ยครับ พอเราทำแบบนี้นะ ทำให้เรารู้เลยว่าพอมาถึงโลก2บางคนอะ ที่เป็น คนงบน้อยเหมือนผมเนี่ยจะใช้ชีวิตลำบากนิดนึง <laughs> เพราะว่าดูสิว่าจะฟาร์มไปแต่ละขั้นละขั้นได้ แต่ผมว่า ข้อดีก็คือเราจะฟาร์มพวกเงินพวกอะไรได้เยอะ เพราะว่า ถึงเราไม่ใช้คูณ2อะแต่เราก็ เก็บ quest ได้เรื่อยๆ ซึ่งตีตรงนี้ตอนแรกเงินผมมาผมก็น้อยนะ แต่พอตีไรเดอร์ไปเงินก็ขึ้นอีกเลยหลายแสนอยู่นะ ซึ่ง เงินเขียวเนี่ย หาจากแหล่งกี่ที่ไม่เยอะหรอกครับ มี ทำ quest นะ แล้วก็ตีเจ้าทะเล แล้วก็ ตีโรงงานที่คิดว่าน่าจะได้เยอะหน่อยนะ ผมก็อาศัยตีพวกนี้ไปเรื่อยๆ ทำให้รู้สึกว่า ทำ quest ไปเรื่อยๆก็เน้นตังค์เนาะ เพราะว่า เจ้าตัวเนี้ยผมคำนวณไว้ว่าในอนาคตจะ ซื้อเจ้า ดาบ 3 เล่มที่แท้จริงนะครับ True Triple Katana นะ ซึ่งเงินรวมที่ต้องใช้สิริรวมนะครับ 8 ล้านครับ เราต้องซื้อดาบทีละอันนะครับ เราทำ quest เสร็จเราต้องซื้อดาบทีละอัน 3 เล่มนี้ รวมกันแล้ว 6 ล้าน เล่มละ 2 ล้าน พอเสร็จปุ๊บเราไปแลก ตอนที่เราไปแลกอีกเล่มหนึ่ง มันจะ เขาเรียกยังไงนะ ไปแลกอีกเล่มหนึ่งเนี่ย เราต้องเสียอีก 2 ล้าน รวมแล้วทั้งหมด 8 ล้านครับ ซึ่งถ้าเราไม่รีบฟาร์มเงินไว้ตั้งแต่ตอนนี้ เราทำ quest ไว้ แล้วสมมุติ NPC ตัวที่ขายดาบโผล่มา เรามีเงินไม่ถึงเนี่ย จะงานเข้านะครับผม มัน ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ที่จะเก็บสะสมเจ้า3ดาบนี้ให้ครบ ซึ่งเราก็จะ สู้ต่อเพื่อที่ให้ได้3ดาบมา ถ้าเราได้3ดาบที่แท้จริงครับ มันจะอยู่ในขั้นสีแดงนะ ขั้นแบบ เขาเรียกว่าขั้นสูงนะเนาะ เราก็สามารถจะใช้ damage ที่สูงได้ แล้วเราก็จะตีบวก เพิ่ม damage ไปเยอะๆ แล้วก็จะใส่ของที่เพิ่ม damage ของ มาเล มาเลวะ melee นะครับผม เพื่อเพิ่มเข้าไปเพื่อทำให้มันตีแรงขึ้นนะครับ เราก็จะเป็นสายดาบที่แท้ true นะครับ เราก็มาถึงจุดนี้ก็ฟาร์มถึง 731 เนี่ย มันก็ถือว่านานนะครับ เพราะว่า มันจะมีรอบของมันนะพอช่วงที่เวลเนี่ยมันจะใกล้ตันเนี่ย มันก็จะเด้ง2เวลเห็นไหม เวลมันก็จะเด้งมา2เวล แต่ว่าที่เหลือก็คือพอตีไปเรื่อยๆก็ขึ้นแค่ทีละเวล ซึ่งใครไม่มานะจริงก็ ผมว่าใช้ชีวิตยากเหมือนกันนะ สำหรับเกมนี้ อย่างว่าแหละเขาให้โค้ดมาก็คือแค่เล่นโลกหนึ่งก็เหนื่อยแล้วอะไม่ต้องคิดอะไรมาก ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำมาขนาดนี้แล้ว เราก็ต้องเอาให้สุด ผมบอกแล้วว่าตัวนี้จะไปสุดที่ก่อนไปโลก3นะ เราก็ต้อง ได้ดาบ 3เล่มที่แท้จริง แล้วก็เวลถึง ช่วงที่จะต้องไปโลก3แล้วเราก็จะต้องเคลียร์ quest ทั้งหมด ทั้ง เอาหมวกจากโคลอสเซียมมาเนาะ แล้วก็ ทำ V3 อันนี้มันเป็นเผ่ามิง ผมก็จะทำให้ถึง V3 ไว้ให้ ใครที่ได้ไปก็ผมว่าสานต่อง่ายนะ ด้วยความที่ ของครบแล้วอะ เพราะว่าถึงผมไม่ค่อยได้สุ่มผลก็เถอะ แต่ว่า มันก็ยังพอที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้ เราก็ฟาร์มแบบว่า ห่างๆนิดนึงใช้ skill ห่างๆนิดนึงเพราะ damage เรามันสูงอยู่แล้วเราก็น่าจะสู้ไหวนะผมว่า เพราะว่ากว่าจะถึงเวลนั้นน่ะเลือดก็น่าจะเยอะขึ้นเพราะว่าผมพออัพดาบตันปุ๊บเราก็จะไปอัพดาบกับ พลังป้องกันแหละไอ้พลังชีวิตกับพลังป้องกันแหละเราก็ทำไปเรื่อยๆก็ถือว่าช่วงตรงนี้นะครับเราก็ อดทนหน่อยนะครับผมคนดูหลายๆคนผมก็จะพยายามสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาอีกนะมันมีคอนเทนต์อีกหลายๆอย่างนะที่ผมอยากทำ อาจจะเป็นคอนเทนต์ที่คนทำบ่อยๆแต่ว่า ผมจะทำให้มันดูตื่นเต้นนิดนึงก็คือ อาจจะไม่ง้ออะไรเลยสักอย่างหนึ่งใช้แต่ผลปีศาจต่อสู้อย่างเดียว อะไรอย่างนี้ห้ามใช้หมัดในการลากม่อนห้ามใช้ดาบ ในการเข้าต่อสู้ระยะประชิดต้องสู้ด้วยผลปีศาจเท่านั้น ดูซิว่ามันจะ challenge ตัวเองแค่ไหน เพราะฉะนั้นเราต้อง ทำหลายๆอีเวนต์เนาะทำหลายๆคอนเทนต์สร้างสิ่งที่กำหนด เราขึ้นมาปกติแล้วเขาให้เล่นฟรีสไตล์เราก็จะ fix มั่งอารมณ์เหมือนเล่นเกม PB ยุคก่อนนะครับที่ว่า ปิด การใช้ระเบิดปิดการใช้ปืนกลอย่างเงี้ย เราจำกัดการใช้เพื่อแข่งกัน เล่นโหมด sniper แต่เอามีดมาฟันกันแน่ เอาระเบิดโยนใส่กันเพื่อฆ่ามันพลิกแพลงได้เรื่อยนะครับผมว่า แล้วยิ่งถ้าเราเล่นสายผลนะมัน ขึ้นอยู่กับดวงนะถ้าผมได้ผลดีผมก็จะกินผลดีนะแต่ถ้าไม่ได้ผลดีก็ อันนั้นค่อยว่ากันเราก็จะไม่ใช่ว่าได้อะไรกินอันนั้นนะครับเพราะมันใช้ชีวิตลำบาก เราต้องใช้เวลาในการฟาร์มถ้าผลเราดีเราก็จะฟาร์มเร็วครับผมเราก็จะเล่นของเราไปเรื่อยๆพอ งบถึงหรือว่ากำลังจะเปลี่ยนเกาะเราก็จะ วนกลับไป ซื้อผลนะครับไปสุ่มผลแล้วเราก็จะวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมาถึงจุดนี้ก็ ผมพอจับทางได้แล้วว่าเราจะทำคลิปยังไงนะครับให้มันดูน่าสนใจนะ เพราะผมพยายามสร้าง สิ่งหนึ่งที่ คนดูประทับใจโดยที่เราจะไม่ดึงดูดด้วยการที่ว่าโอ้ยเรามีของดีนะ โอเคครับผม ตอนนี้ ผม stop คลิปไปช่วงหนึ่งเพราะว่าผมต้องฟาร์มยาวๆมาตอนนี้761เผอิญว่ากำลังจะไปตีที่อื่นต่อนะครับโรงงานมันดันแจ้งเตือนว่ากำลังจะเปิดนะครับเราก็ขึ้นไปเลยครับใช้ผลควันบินขึ้นไปเลย ตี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 ซึ่งช่วงแรกๆผมคิดว่าผมจะเอาคนเดียวแล้วโอ้โหกะสนุกเลย มันต้องได้ผลดีๆบ้างแหละวะคิดในใจนะ พอไอโลไอตัวสีดำๆนี่ปิดเราไม่ต้องตีก็ได้นะครับเพราะมันมีโล่กันอยู่ กำลังตีเพลินๆผลพระมาจากไหนไม่รู้มาหวดผมร่วงเฉยเลย ด้วยความที่เลือดน้อยอยู่แล้วเราก็เลยบินอย่างสมบูรณ์นะครับแต่ทีนี้ถ้าเราโดนไปครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย ไม่ต้องห่วงครับเราไม่โดนตีอีกแล้วทีนี้เราก็ขึ้นไปตีด้วยได้ แต่พอขึ้นมาปุ๊บผลพระก็ล่อไปจะหมดหลอดอยู่แหละ เราก็เลยต้องรอนะครับผมรอใช้ skill ต่อเนื่องไป ครับผมพอมาถึงตรงนี้เราก็รีบตีนะพอตีเสร็จเนี่ย ไม่สมหวังเท่าไหร่ มันดันได้ เขาเรียกอะไรนะ ปืนพิษนะครับ เราไม่ใช่สายปืนอยู่แล้วด้วยเนาะที่เป็นแบบ skill ไอ้นี่ เราก็เลย ผิดหวังนิดหน่อย <laughs> ก็เลยไปต่อครับ ไปตีเจ้า diamond ดีกว่า ตามต้นคลิปนะครับที่เราสู้นะครับโอ้โหผม ผิดหวังมากเลย ตอนแรกผมไปสู้ก่อนหน้านี้แหละ ครั้งแรกนั่นก็คือตายเลยอย่างรวดเร็วเลย เพราะเราลืมไปว่า skill เขากว้างนะครับ เราก็เดินหาเขาแล้วก็ ไป สู้แล้วก็ตั้งจิต ไว้ว่า <laughs> เราจะสู้แบบ วิ่งหนีนะครับ <laughs> เรายังเลือดไม่พร้อมนะครับ เราอย่าห้าวนะครับผม เราก็ใช้ skill เดินหนี skill dash หนี dash หนี แล้วก็ใช้ skill ปาไปเรื่อยๆนะครับปาให้โดนปาให้โดนไปเรื่อยๆ ซึ่งมันจะทำให้ บอสตัวนี้รีเลือดไม่ได้นะครับ เพราะว่า skill เราตีไปเรื่อยๆนะ มันจะมี skill ให้โดนไปเรื่อยๆเนี่ย ยิ่ง skill ปาไอเวียงดาบเนี่ย มันจะแรง แล้วมันก็จะโดนบ่อยๆ เห็นไหม เราไม่ต้องเล็งเยอะ เนี่ย โอ้โห แต่โดนตรงนี้ไปเนี่ย เริ่มไม่อยากเล่นต่อ <laughs> โดนทีเดียวจะตายอยู่แล้ว <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว โอ้ dash อย่างเดียว dash หนีอย่างเดียว ไม่ได้หรอก ตรงนี้ต้อง ระวังตัวนิดนึง เพราะว่า โดนอีกทีนึงน่าจะตุยได้ง่ายๆเลย โอเคครับ เราก็พยายามหลอกล่อเขาเนาะ เดินวนรอบ ป่าทานตะวันเลย นี่เรียบร้อย เราก็ฆ่าเขาได้อย่างสำเร็จนะครับ โอเค มา ต่อมาเลเวล 775 ก็คือเราปิดจบ quest ของ Area 1 แล้วนะครับผม เรามารับ quest ของ Area 2 นะครับผม เป็น Swan Pirate นะครับผม Swan เนี่ย ถ้าในเกมนี้มันก็คือเจ้าโดฟลามิงโกนะ ส่วน Pirate แปลว่าโจรสลัด Swan Pirate เนี่ย ก็คือโจรสลัดของเจ้าโดฟลามิงโกนั่นเองนะครับผม ซึ่งตรงนี้ผมก็ต้องใช้ฮาคิสังเกตนะ คอยช่วย เพราะว่าไอ้พวกนี้ตีแรง โดนดอกเดียวนี่เผลอๆหลับได้เลยนะ เราก็เลยต้องใช้ฮาคิสังเกตเสริมไปนิดนึง แล้วก็ตีรัวๆไปครับ โอเค เนี่ยเราก็จะ ฟาร์มได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องห่วงตาย เราก็วนๆๆๆไป ซึ่งช่วงตรงนี้มันก็ใกล้ถึงตรงสุดคลิปของผมก็คือผมบอก 700ถึง800 เนาะ ก็ท้ายที่สุดแล้วแต่ละครั้งที่ผมเล่นเนี่ย quest แต่ละ quest เนี่ยมันทำให้ผมมองเห็นว่า ถ้าเรามีคูณ2 <laughs> เราจะไปไวกว่านี้มากเลยนะเนี่ย แต่ก็อย่างที่บอกครับผมมีความพยายามสูงนะครับ และเล่นมือนะครับ เราไม่ได้ใช้ โค้ดของ ตัวโกงอะไรต่างๆเลยนะ เราจะเล่นมือ เล่นด้วยความตั้งใจของเราเองนี่แหละ มันยากจริงครับ มันใช้เวลาจริงครับ แต่ว่า เขากำหนดเกมมาให้เล่นแบบนี้ เราก็ต้องเล่นตามสูตรที่เขาเล่นเนาะ เราก็นิยมให้เล่นแบบนี้ เราจะสบายใจกว่า ใครจะบอกว่าเราใช้ โค้ด engine ตัวนู้นตัวนี้เพื่อทำให้มันเล่นได้เร็วขึ้นจะดีกว่าจะได้เอา ID ไปขาย ผมว่ามันไม่บริสุทธิ์ใจนะแล้วเราก็ไม่สบายใจด้วยว่า ID ที่เราเอาไปขายหรือเอาไปแจกหรือว่าเอามาสุ่มเนี่ย มันไม่ใช่ ID สะอาดเนาะ เนี่ยเราก็ทำให้เห็นว่าเนี่ยเราเล่นสะอาดจริงๆ ที่ผมไม่พยายามแบบวุบไปวุบมาโชว์ แสดงตัวแบบสลับไปสลับมาเนี่ยเพราะเหตุนี้เนี่ยนะครับเพราะว่า อยากให้เห็นว่าผมตีเองจริงๆนะผมไม่ใช่แบบว่า พอหลังกล้องไปปุ๊บโอ้โหผมกด ใส่ ตัวโกงเต็มที่เลย มันก็ไม่ใช่วิถีของผมนะ เราก็มาถึงจุดๆนี้กันแล้ว แต่ว่า เล่นได้ถึง 700 800 เนี่ย มันก็ชัดเจนแล้วครับว่าผมไม่เคยใช้ตัวโกงเนาะถ้าเป็นตัวโกงป่านนี้นะ <laughs> บอกได้คำเดียว เขาไปกันเวลไหนตอนไหนแล้วถึงไม่ใช้คูณ2ก็เถอะนะ ผมว่า บางทีก็ไม่ค่อยชอบครับเพราะว่ามันมาลอยหัวโดเดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ เรากำลังตีอยู่เขามาลอยยิงตีแป๊บเดียวอ่ะ8ตัวเขาก็ครบ quest แล้วเขาไปรับใหม่แล้วอ่ะ เราตีอยู่ใช้เวลาสัก ครึ่งนาทีหรือนาทีหนึ่งของเขานี่คือ ไม่ถึงนาทีเป็นวิด้วยซ้ำ คือแบบ ก็นะ ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นนะครับผม ได้เงินมามันก็ไม่ค่อยบริสุทธิ์ใจหรอกใช้เงินไม่ค่อยสบายใจ อย่างของผมนี่ถ้า YouTube เปิดสร้างรายได้ได้เมื่อไหร่ก็ สบายใจครับผมเราได้มาด้วยความตั้งใจของเราเองเนาะ โอเคครับผมมาถึงตรงนี้ก็ ใกล้จะสุดคลิปของเราแล้วนะ783แล้วเราก็ตีของเราไปเรื่อยๆข้อดีของ Bisento ก็อย่างที่บอกครับมันเป็นขั้นม่วงเอ้าหลับเฉย โอเคครับเราก็ รีบกลับไปฟาร์มต่อ ชีวิตมีแต่ฟาร์มนะครับฟาร์มรัวๆเลยนะครับ ฟาร์มจนท้อครับ <laughs> อย่างว่าเนาะ แต่ละคลิปมันก็ต้องมี ความล้ากันบ้างเนาะ เดี๋ยว คลิปต่อไปนะครับอาจจะ ลงสลับกัน อาจจะเป็นตัวที่ผมบอกไว้ก็คือเล่นผลปีศาจรัวๆมาเลยเนาะกับอีกคลิปหนึ่งก็คือคลิปพวกนี้จะเล่นต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ตามที่เรา ทำกันไว้ ID นี้ต้องได้3ดาบที่แท้จริง แล้วก็ ID ที่เป็นผลปีศาจอาจจะต้องทำอย่างอื่นเพิ่มด้วย เพื่อให้สร้าง โจทย์ทำให้เราทำให้สำเร็จนะครับ โอเค แล้วก็ เมื่อกี้นี่ใครก็ไม่รู้โผล่มาจากไหนไม่รู้หัวผมหลับเฉยเลย ไม่เป็นไรครับเราก็เล่นไปตามไอ้นี่ของเราเนาะ โอเค มาฟาร์มกันต่อ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะ ในบางคลิปถึงมีคนชมแค่10คนก็ถือว่าเป็นเป้าหมายของผมแล้ว10คนก็เพียงพอครับดีกว่าลงไปแล้วคนดูแค่2หรือ1ผมตั้งเป้าไว้แค่ถ้าถึงยอด10ปุ๊บผมก็ไม่เป็นไรแล้วนะอย่างน้อยมีคนดูแหละ แล้วก็ ยอดเฉลี่ยคนดูอย่างเงี้ยเขาจะบอกเวลาเรานะว่า ดูแล้ว กี่นาทีเฉลี่ย1นาที2นาที ขึ้นแค่นั้นผมก็ดีใจแล้วครับใครที่ทำ YouTube น่าจะเข้าใจความรู้สึกนี้เนาะเพราะผมรู้สึกว่าตอนนี้คนทำ YouTube ก็เยอะพอสมควรเนาะ เราน่าจะเข้าใจกันดี ใครที่เข้ามาดูแล้วก็พยายามดูให้จบนะครับ เราก็เป็นกำลังใจให้กันละกันเนาะ ก็คลิปนี้ก็ ใกล้จะถึงจุดของ เลเวล800ที่เราบอกแล้วนะครับผม ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมเนาะตอนนี้เราเลเวล801แล้ว ขอบคุณจริงๆขอบคุณมากๆครับผม แล้ว ถ้าวันที่ผมสำเร็จผมจะไม่ลืมทุกคนที่เข้ามารับชมตรงนี้เลยเนาะ ก่อนจากกันไปครับ EP นี้ก็ ขอฝากหลายๆอย่างเนาะทั้งเพจ Jay จะ Play หรือ Jay จะเล่น แล้วก็ฝาก YouTube ช่องนี้ไว้ เพื่อให้ทุกคนเอาไว้ติดตามคอนเทนต์ต่างๆอาจจะมีเกมอื่นบ้างหรืออาจจะเป็นเกมนี้แต่คอนเทนต์อื่นๆบ้าง อาจจะมีน่าเบื่อบ้างอาจจะมีผิดพลาดบ้างก็ขอให้ติชมกันมานะครับผม ขอบคุณทุกการรับชมครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้า ตอนนี้เราก็ มาไกลแล้วเนาะ ขอบคุณทุกคนครับ ไว้เจอกันนะ บายบี